อยู่ช่อง 3 มานาน 7 ปียังไม่มีบ้านอยู่ ชีวิตนอกจอกระทิงขุนณรงค์หอบกระเป๋าใบเดียวเข้ากรุง ถูกยกเป็นลูกชายอีกคนของอ๊อฟพงษ์พัฒน์ ขึ้นแท่นพระเอกหน้าใหม่ลูกรักช่อง 3 เรียบร้อยแล้วสำหรับหนุ่มกระทิงขุนณรงค์หลังจากรับบทพระรองในละครมาหลายเรื่องโดยล่าสุดหนุ่มคนนี้ก็ขยันโปรยเสน่ห์ทางรอยยิ้มและสายตาโดยไม่รู้ตัวกำลังขึ้นแท่นพระเอกคนใหม่ประจำวิก 3 ไปพร้อมๆกับความพยายามในการพัฒนาศักยภาพในตัวเองให้เฉียบขาดขึ้น โดยกระทิงได้เผยว่าไม่คิดจะได้มาเป็นนักแสดงเหตุผลที่เข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพเพราะอยากเป็นนักบาสเกตบอลโดยจุดเริ่มต้นนั้นเขาชอบความสนุกสนานในสนามบาสมากกว่าในห้องเรียนก่อนจะจบม.6 เพียง 2 เดือนในวันที่กำลังซ้อมบาสอยู่ตามปกติออร่าบางอย่างของเด็กหนุ่มคนนี้ก็ไปเตะตาผู้กำกับมากฝีมืออย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงที่รู้จักกับโค้ชของเขาเข้าอย่างจังและได้ชวนเขาไปแคสงานละครในที่สุดแต่แม้จะมีชื่อเสียงแค่ไหนหนุ่มกระทิงก็ยังเผยว่าตอนนั้นยังเป็นเด็กหนุ่มต่างจังหวัดหอบกระเป๋าลาบ้านเกิดเชียงรายเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองกรุงโดยอาศัยบ้านคนรู้จักก่อนส่วนเรื่องความรักนักแสดงหนุ่มยอมรับว่ามีหวานใจตัวจริงที่คบกันมานานกว่า 6 ปีแล้วอย่างนักแสดงสาวกระปุกพัชราซึ่งเจ้าตัวก็มั่นใจว่าไม่มีดราม่าในเรื่องนี้อย่างแน่นอนและเชื่อว่าแฟนๆสามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้และจะมีการเปิดตัวแฟนก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะในส่วนของการทำงานนั้นกระทิงเผยว่าการเล่นฉากเลิฟซีนในละครแฟนสาวเข้าใจดีเพราะทั้งคู่ต่างเป็นนักแสดงและเคารพการทำงานของกันและกันซึ่งส่วนตัวยอมรับว่าเลือกที่จะไม่ดูละครของฝ่ายหญิงเลยเพราะเพื่อนๆมักจะแซวว่าเดือดมากก็เลยหวั่นว่าจะเก็บอาการไม่อยู่ซึ่งก็ต้องยกให้หนุ่มคนนี้เป็นพระเอกลูกรักคนใหม่ของช่องอีกคนเพราะว่าทั้งหล่อและงานดีมากๆงานนี้สาวๆได้เตรียมกรี๊ดกันอีกแน่นอนค่ะ